ขอเชิญทุกท่าน สัมผัสสุดยอดเทคโนโลยีรถจักรยานยนต์ Kawasaki หลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งจะนำพาทุกท่าน สู่ประสบการณ์การขับขี่อย่างเหนือระดับ ภายในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ได้ณบัดนี้
เชื่อไหมครับว่าภายในบูธของ Kawasaki ที่งาน Motor Expo นะครับผมมีรถมอไซค์ถึง ยี่สิบสอง คันนะครับบวกกับรถจักรยานอีก หนึ่ง คันนะครับเป็น ยี่สิบสาม คัน ซึ่งทั้งหมดนี้มีรถอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยไป เอาละครับเรามาเริ่มที่พี่ใหญ่อย่าง แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับผมและ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ อาร์ หรือ อาร์ อาร์ นะครับผมซึ่งเป็นรถที่โจนาธานเลียนะครับผมใช้ในการแข่งขัน World Superbike นั่นเองนะครับผมและสร้างชื่อเสียงให้แก่ Kawasaki เป็นอย่างมากเลยนะครับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับผมซึ่งเป็นรถ Super Sport หกร้อย ซีซี นะครับผมในเครื่องยนต์ หกร้อยสามสิบหก ซีซี นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นนี่ครับผม Ninja นะครับ สี่ร้อย เอส อี นั่นเองนะครับผมตัวนี้ซึ่งเรียกว่าเป็นรุ่นที่ สี่ร้อย เริ่มต้นเป็นคลาสเริ่มต้นของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ครับ ต่อมาครับพระเอกภายในงานของเรา แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับผมตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นั่นเองนะครับ ในตระกูลของ Naked Bike ของ Kawasaki นะครับก็จะมี แซด หนึ่งพัน นะครับ แซด เก้าร้อย แซด เก้าร้อย เอส อี แซด หกร้อยห้าสิบ นะครับผมแล้วก็ แซด สี่ร้อย มาโชว์ตัวภายในงานกันอีกด้วยนะครับ สำหรับสาย touring สาย adventure นะครับผมเราก็จะมี Versys พัน Versys หกร้อยห้าสิบ หรือว่าสายลุยนะครับที่อยากจะลุยไปได้นะครับผมต้องนี่เลยครับผม เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ สำหรับสายคลาสสิกครับก็จะมี ดับเบิลยู แปดร้อย นะครับแล้วก็สาย Cruiser นะครับก็จะมี Vulcan S นะครับอีกรุ่นหนึ่งให้เลือกนั่นเองนะครับ สำหรับสายลุยสายฝุ่นนะครับเราก็มี เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ นะครับผมให้เลือกหลายสีด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีสายที่เป็นรถสูตรนะครับอย่าง เค เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ ให้อีกด้วยนะครับ ครับปิดท้ายด้วยเจ้าจักรยานนะครับผมที่เป็น e-bike นะครับที่มาพร้อมกับ ชุดขับของ Shimano นะครับผมบอร์ดฟิสิกส์นะครับผมเรียกได้ว่าพร้อมลุยไปทุกสถานที่เลยครับสำหรับเจ้า e-bike คันนี้นะครับสำหรับโซนนี้ครับผมก็จะเป็นโซน accessory ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับชุด หมวกนะครับหรือว่าหมวกโจนาธานเลียก็มีขายนะครับลายโจนาธานเลียที่เป็นของอะไรนะครับผมและโช้คอัพหรือท่อแต่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องก็มีให้เช่นกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมในรถของจักรยานยนต์ของ Kawasaki นะครับก็สามารถมาเที่ยวกันได้ที่งาน Motor Expo นะครับ สองพันยี่สิบสอง มีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาพบกันได้ที่บูธ Kawasaki ภายในงาน Motor Expo ได้นะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ